สวัสดีทุกคนหนึ่งวันกับมิ้นจังวันนี้ก็จะพามาดูหนึ่งวันของมิ้นว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้างนะคะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าแล้วเราก็มาอยู่กันกลางภูเขาเลยนะทุกคนที่ตอนนี้อยู่จังหวัด น่าจะเขตนครสวรรค์นะคะ เราก็มาทำไร่ที่นี่นะทุกคนวันนี้มิ้นก็มาทำสัญญาเช่าไร่นะ แล้วก็ข้างหลังที่เห็นนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์การเจาะบ่อบาดาลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแอร์คอมเพรสเซอร์นะคะที่เอาไว้สำหรับเจาะบ่อบาดาลตอนนี้ก็บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ประเทศคล้ายๆพวกนิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรพวกนี้นะ ก็แดดร้อนมากแต่ก็อากาศเย็นนะคะ ตอนนี้หมวกที่หัวหายไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบริเวณรอบๆนี้เป็นยังไง อันนี้จะเป็นช่วง vlog ของมิ้นจังนะ ก็จะเป็นหน้าสดๆนิดนึงก็จะโชว์ให้ดูว่าวัยรุ่นทำไร่นั้นมีอะไรทำบ้างในหนึ่งวันนะคะ เราก็จะมาพาไปดูวิถีของ Farmer of Thailand นั่นเอง